รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือรายการเผชิญหน้า FaceTime หลายคนถามผมว่าคุณอิสระสมชัย อดีตสสจังหวัดอุบลพรรคประชาธิปัตย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และแกนนำกปปส หายไปไหน เพราะหลังรัฐประหารพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชื่อของคุณอิสระแทบจะหายไปจากหน้าข่าวเลย ผมก็บอกว่าผมตอบไม่ได้หรอก ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆ ผมเองเนี่ย ก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เจอคุณอิสระ ก็เมื่อวานเนี่ย ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ประทานโทษ ผมเจอทาง Facebook นะครับ ไม่ได้เจอตัวเป็นๆเนี่ยนะฮะ <laughs> คุณอิสระเล่าชีวิตตัวเองใน Facebook ว่าในช่วงแค่สองเดือน มกราคมกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ ความซวยมาเยือนครั้งใหญ่ๆถึงสี่ครั้งด้วยกัน เริ่มจาก ถูกรถหกล้อชนเข้าโรงพยาบาล ตามด้วยถ่ายเป็นเลือดต้องเข้าโรงพยาบาล แค่นั้นไม่พอ สวนปาล์มสวนยางพารา ที่ฟูมฟักมาตั้งหลายปีกำลังออกดอกออกผล เกิดไฟไหม้ เสียหายไปเยอะ ก็ซวยจริงๆนะฮะ เท่าที่ฟังดูในช่วงแค่ไม่ถึงสองเดือนเนี่ยนะฮะ ครั้งสุดท้ายสวนปาล์มที่ถูกไฟไหม้ก็คือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้เอง ดังนั้นผมจึงเกิดแรงบันดาลใจ อยากจะต้อง ขอเจอ ตัวเป็นๆกับคุณ อิสระสักทีหนึ่ง จึงเกิดการนัดหมาย และไม่ต้องนัดที่ไหนไกลเลย นัดที่วอลลุ่มของพี่สุเทพเทือกสุบรรณนั่นแหละ นัดกันที่ Pacific City Club นั่นแหละ จึงเป็นที่มาของการที่นาทีนี้ผมอยู่ตรงนี้ Pacific City Club วอลลุ่มของพี่สุเทพนะฮะ พบกับคุณอิสระครับ สวัสดีครับคุณอิสระครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ตกลง Pacific City Club เป็นวอลลุ่มของพี่สุเทพนะ
จะเรียกว่าเป็นวอลลุ่มก็คงไม่ถูกเท่าไหร่นะฮะ
หรือเซฟเฮาส์ครับ
คงไม่ใช่ <laughs> เสียว่าเป็นสถานที่พบปะ
ทำไมกปปสจะประชุมกันประชุมกันที่นี่ที่เดียวครับ
เพราะว่าเป็นสถานที่ซึ่งท่านสุเทพนะท่านเช่าไว้
ครับ
นะครับหนึ่งเป็นสำนักงานทนายความ
ครับ
ของท่านสุเทพด้วย
ครับ
ก็เลยใช้สถานีเป็นใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่พบปะกันในบรรดาแกนนำ
ครับ ครับ
นะครับ เมื่อเราจะปรึกษาหารืออะไรกันก็มักจะใช้ที่นี่
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าไปที่อื่นก็คงจะไม่สะดวก
ไม่สะดวก
ครับเลยใช้สถานที่นี่นะครับ
ครับ ไอ้ครั้นจะไปประชุมที่พรรคประชาธิปัตย์เขาก็ไม่ให้ใช้สถานที่ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าหนึ่งท่านสุเทพท่านก็ประกาศลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ประกาศเลิกยุ่ง เกี่ยวการเมืองแล้ว
ถ้าจะไปประชุมที่พรรคประชาธิปัตย์ไปหยิบยืมสถานที่ตรงนั้นก็น่าเกลียดหน่อย
ถูกต้องครับเดี๋ยวเขาจะมองว่าท่านสุเทพยังตัดไม่ขาดจากทางพรรคการเมืองนะครับ
ครับ แต่ย้ายมาประชุมที่วอลลุ่มของพี่สุเทพตึก Pacific City Club นะครับ
ครับ
สาระที่คุยก็คุยกันเรื่องการเมือง ไม่ใช่หรือครับ
ความจริงเดี๋ยวนี้เรื่องการเมืองเราจะพูดน้อยมาก
ครับ
นะเราทำกิจกรรมอย่างอื่น
ครับ
นะที่กิจกรรมหลักๆก็คือหนึ่งเรื่องการวางแผนการต่อสู้คดี
ครับ
นะครับที่บรรดาแกนนำทุกคนนี้โดนข้อหากันทั้งหมด
ครับ
นะครับ แล้วก็บางส่วนซึ่งมาเกี่ยวข้องในการชุมนุมที่ถูกฟ้องไปแล้วอยู่ในศาลเวลานี้
ครับ ครับ
เพราะนั้นก็ต้องใช้สถานที่แห่งนี้นะครับในการ
ครับ
พบปะเพื่อวางแผนการต่อสู้คดีที่ถูกฟ้องไปแล้ว
โอเค ครับ ครับ
นะครับอย่างเช่นนะครับคุณสนธิยาน
ครับ
ชื่นฤทัยในธรรม
ครับ
นะครับคุณสกลที
ครับ
ภัททิยกุล
ครับ
อาจารย์สมบัติธรรมรงธัญวงศ์
ก็ที่นี่เหมือนกัน
ดรเสรีวงษ์มณฑา
ก็มารวมกันที่นี่เหมือนกัน
ถูกฟ้องไปชุดแรกสี่คนก็มารวม
รวมกันที่นี่เหมือนกัน
ครับมารวม
มาหารือกันที่ตึก Pacific City Club ของพี่สุเทพเหมือนกัน
มาหารือกันว่าเราจะมีแนวทางอย่างไรในการต่อสู้คดี
โอเค ครับ ครับ
นะครับ
อย่างนี้ครับในช่วงการเมืองปิดเทอม
ครับ
หลังรัฐประหารพฤษภาห้าเจ็ด
ครับ
จนกระทั่งถึงนาทีนี้นะครับ คุณอิสระหายไปไหน ไอ้เรื่องต่อสู้คดีก็ว่ากันไปคุณอิสระไปทำอะไร
ครับ
แฟนคลับเขาฝากถาม
ครับ ก็เรียนให้ทราบนะฮะหลังจากรัฐประหารแล้วนะฮะเราก็ถือว่าภารกิจของกปปส.ในเวทีภาคสนามนี้มันก็จบแล้ว
ครับ
จบแล้ว แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็ไปบวชนะครับ
ไปบวชอยู่พักหนึ่ง
อ่าผมไปบวชอยู่ที่วัดสวนโมก วัดทานน้ำไหลสวนโมกที่
ที่ ที่สุราษฎร์
อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปบวชอยู่สามเดือนนะไปบวชที่นั่น
ครับ ครับ ทำไมไม่บวชวัดป่าแถวๆอีสานก็เยอะมาก
คิดว่านะการไปบวชที่นั่นนะหนึ่งเป็นความตั้งใจตั้งใจที่ผมอยากจะไปบวชที่นั่นมานานแล้ว
ครับ ตามพี่สุเทพไปหรือเปล่าเนี่ย
อันอันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่สองก็คือสวนโมกนี้รู้สึกว่าแม้ทั้งพระทางภาคอีสานนะครับถ้าไปที่นั่นก็มักจะไปแวะสวนโมก
ครับ ครับ
นะครับเพื่อไปดูวัดซึ่งพุทธทาสท่านทำไว้
ครับ ครับ
ผมก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งเนี่ยอยากจะมาซึ่งซึ่งผมไม่เคยไปเลย
ครับ ครับ
แต่พอไปจริงๆแล้วช่วงคนอื่นบวชไปก่อนแล้วพอไปเห็นแล้วเอ๊ะเราน่าจะมาบวชที่นี่ดูนะครับเพื่อปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วก็มีเพื่อนไปบวชที่นั่นด้วย
โอเค ครับ
นะครับ
ครับ
รุ่นผมบวชนั้นร้อยกว่าคน
ครับ
นะครับก็จึงคิดว่า
อือฮึ
ไปบวชที่นั่นก็น่าจะดี
กลายเป็นที่ชุมนุมของกปปส.สายเหลืองไปเลยนะฮะ เหลืองกันทั้งกลุ่มเลยนะฮะ ทีนี้ทีนี้ศึก
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
ศึกแล้วไปทำอะไรที่ไหน
หลังจากศึกแล้วนะครับ มันก็มีที่ติดพันก็คือเรื่องคดี
อันนั้นก็ว่ากันไป
นะครับเรื่องคดีแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังถือว่ายัง
ครับ ครับ ครับ
เราก็ยังต้อง ทุกคนมีคดีติดตัวทั้งหมดเลยนะครับต่างฝ่ายต่างก็
ครับครับ
ไปรับทราบข้อกล่าวหากับทางอัยการ
ครับ
นะครับ แล้วก็มาทำคำให้การมาทำเรื่อง
ครับ
การเตรียมตัวตัวต่อสู้คดี
ครับ ครับ
ในระหว่างนี้เรายังไม่ถูกฟ้อง
ครับ
เพราะนั้นก็จะใช้เวลาในการพบปะกันนะครับ
โอเค ครับ
นอกจากเรื่องทางคดีแล้วนะครับ ส่วนผมเองนะครับก็ถือว่ากิจกรรมทางกปปสในภาคสนามนี้มันไม่มี
ครับ
นะครับ จึงได้ผมผมก็กลับไปอยู่อุบล นะครับ
ครับ
จากมากรุงเทพก็จะว่ามีการประชุมกันนะครับ
โอเคไปทำมาหากินอะไร กลับไปที่อุบล
หนึ่งโดยอาชีพผมนั้นก็คือพื้นเพ คือเป็นทนายความ
ก็ไปว่าความ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีธุรกิจแต่เพราะแต่ว่าผมไม่ได้รับว่าความ
อ๋อ ครับ
เป็นแต่เพียงว่าคอยให้คำปรึกษา
ครับ
กับบรรดาชาวบ้านทั้งหลาย
ครับ
ที่ได้รับความเดือดร้อนที่ต้องคดีที่มีปัญหาต่างๆมาเราก็ไปคอยให้คำปรึกษาที่นั่นไปใกล้ชิดประชาชน
ครับ ครับ โอเค โอเค เอ๊ะแต่เห็นมีสวนปาล์มก็ไม่น้อยนะ
อ่า
สวน สวนยางพาราก็ไม่เล็กนะ
ครับ นอกจากอันนี้แล้วก็คือทำเกษตร
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพซึ่งพ่อแม่เคยพาทำนะครับผมก็ทำไปทำเกษตร ยางพารานี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่ไปปลูกเพราะว่า
มีอยู่กี่ไร่เนี่ย
ผมมีอยู่ที่กรีดแล้วนี่ก็ประมาณสักสามสิบไร่ที่กรีดไปแล้ว
ที่รอกรีดอีกกี่ไร่
ที่รอกรีดนี้ที่รอกรีดนี่ประมาณสักสามสิบไร่เหมือนกันสามสิบกว่าไร่นะฮะ
หกสิบไร่หกสิบไร่นี่ไม่เล็กแล้วนะ
ครับ ครับไม่เราไม่สวนปาล์มนี่มีมีอยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบไร่นี่ฮะนะฮะ
อ่ะ สวนปาล์ม ครับ
เป็นการ ทดลองปลูก
แต่เริ่ม เริ่มออกดอกออกผลแล้วนี่ครับ
นะครับ ออกออกทั้งนั้นแล้วฮะ
ปรากฏว่าไฟไหม้ใช่ไหมฮะ
ยางยางพารานี่ได้กรีดไปแล้วนี่ก็ประมาณสามสิบกว่าไร่
ครับ
อีกสามสิบกว่าไร่นี้กำลังจะกรีดคิดว่า คิดว่าพอเปิดหน้ายางรุ่นใหม่นี้ก็จะกรีดแล้ว
ได้ละ ได้ละ
กรีดได้แล้วเขามาดูแล้วเขาบอกกรีดได้นะฮะ
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ก็เกิดเหตุไฟไหม้ก่อนนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภา
มา ยี่สิบหก กุมภาสวนปาล์มกำลังติดลูกเลย
อ่า ห่างจากนั้นอีกสองวันนะครับก็ไหม้สวนสวนปาล์ม
ไฟไหม้อีก โอเค โอเค เอาเอาเอา
นะครับไหม้สวนปาล์ม
นี่ก็เป็นอาชีพหลักที่ ที่ ที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่ตอนนี้แหละ
อ่านอกจากนั้นก็มีทำนา
ทำนา นากี่ไร่ครับ
ผมมีทำนาทำนาปีที่แล้วผมทำยี่สิบกว่าไร่
โอ้โห
ยี่สิบกว่าไร่นะฮะ
ขาใหญ่นะฮะเนี่ย
ไม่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 ใหญ่แล้วฮะ
สวนยาง หกสิบ ไร่
ครับ
สวนปาล์มอีกกี่ไร่นะฮะ
สวนปาล์มนี่ประมาณสักสี่สิบไร่ นะ
นาอีกกี่ไร่นะฮะ
นานานี่ยี่สิบห้าไร่
โอ้ยผมไม่ห่วงละ
นะฮะ
อยู่ได้ละ อยู่ได้ละโอ้ย
อายุ
ขายใหญ่ในพื้นที่แล้ว
อยู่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 ได้ฮะ
คนมีอันจะกิน
ก็เล่าให้ฟังนะ
คหบดีในพื้นที่แล้วแหละครับ
ไม่ใช่
เอา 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 ผมไม่ห่วงละ
นา นาที่ผมที่ผมปลูกข้าวนี่นะปีนี้นะฮะ
อ่าฮะฮะ อ่าฮะ
ปีที่ผ่านมานี่
ครับ
มีข้าว
ฮะ
ได้พอสมควร
ครับ
พอดีเกิดเหตุภาคใต้น้ำท่วมนะฮะ
อืม
ผมก็เลยเอ๊ะข้าวที่เรา ปลูกได้นี่นะฮะ
อือหือ
เราก็กันไว้ผมผมกับลูกสาวผมนะสสบุญธิดาเนี่ย ก็เลยกันไว้ส่วนหนึ่งว่าพอเราเอากันไว้พอกินตลอดปีของเราซะ
ครับ
ส่วนที่เหลือทั้งหมดนะ
ครับ
ผมเอาไปสี สีแล้วส่งไปช่วยภาคใต้ได้สองตัน
ครับ
ข้าวจากนาผมนี่แหละฮะ
ครับ
ส่งไปให้ท่านชวนหลีกภัย
ครับ
บอกว่าผมขอช่วยเป็นข้าวแต่ก็บอกไปว่าคอมเมนต์ไปหน่อยว่าข้าวที่ผมส่งมาให้เนี่ยเป็นข้าวหนึ่งปลูกในนาผมสองข้าวนี่สีจากโรงสีชุมชนไม่ใช่โรงสีใหญ่
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นข้าวนี่อาจจะไม่สวยเหมือนข้าวตามห้างนะเพราะข้าวโรงสีเล็ก
ครับ
และผมก็กินข้าวงี้แหละเพราะฉะนั้นพี่น้องภาคใต้ต้องเข้าใจนะเอ๊ะทำไมส่งข้าวไม่สวยมาให้ผมก็บอกผมก็กินข้าวงี้แหละแล้วเป็นข้าวในนาผมท่านชวนโอ้ท่านดีใจผมว่าจะเอาไว้กินเองส่วนหนึ่งท่านบอกอยากกินข้าวจากที่ว่าผมทำอย่างนี้นะ
ครับครับ ครับ ครับ โอเคอย่างนี้เป็นต้นโอ้ชีวิตน่าอิจฉา
นี่นี่นี่ก็ก็ก็ว่าได้ได้ไปช่วยอย่างนั้นนะครับ
มีความสุขนี่
ก็มีความสุขดีนะ
โอเค <laughs>
เพราะฉะนั้น
ทีนี้ทีนี้ฟังดูก็ก็ก็ช่วยช่วยชาวบ้านไว้เยอะ
ครับ
ล่าสุดก็พยายามไปช่วยภาคใต้ และทำไมความซวยมาเยือนก็ต้องเยอะ
ครับ
หลายคนเขาแซวว่าวิบากกรรมมันแรงไปทำอะไรไว้ครับเนี่ย
<laughs> ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ความจริงความจริงเป็นเรื่องส่วนตัวผมนะฮะเป็นที่ว่าผมก็เขียนลงไปใน Facebook ของผมเองนะระบายหน่อยว่าเออ
ระบายหน่อย ทำไมมันซวยอย่างนี้
ทำไมแค่สองปีนึงผมเจอเหตุการณ์ร้ายๆนะฮะ
สองปีหรือสอง สองเดือน
ภายในสองเดือนของปีหกสิบเนี่ย
ทำไมเจอขนาดนี้ อ่า
ทำไมเจอเหตุการณ์ติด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 กันนี่เป็นเรื่องร้ายเข้ามาในชีวิตนะผมก็เขียนไปนะ
ทำไมมันซวยซ้ำซวยซากอ่า อ่าอ่าก็เลยระบายไปงั้นเองอะ
บาง ก็ระบายไปอย่างนั้นนะไม่ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็น
หลายคนเข้ามาถล่มบอกว่าเนี่ยวิบากกรรมไปทำกรรมกับเขาไว้เยอะ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ฮะ
ทำกรรมกับคนเสื้อแดงไว้เยอะ
<laughs> ความจริงนะฮะเป็นเรื่องความคิดของของคนที่พูดก็พวกเสื้อแดงเนี่ยพูดนะฮะคือพวกที่ผูกปีกับผมเลย
เข้าใจ ฮะ
ผูกปีขึ้นมาเราไม่เป็นมิตรกันเลยผมทำอะไรก็แล้วแต่ถึงจะทำดีก็ในสายตาก็ว่าไม่ดีนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ติดใจไม่ถือสาหรอกนะผมอโหสิกรรมให้พวกเรานี้ผมแผ่เมตตาให้
ครับ โอเคครับ
แผ่เมตตาให้เลยเพราะผมก็ผมก็ยึดหลักนี้นะฮะผมไปบวชมาผมยึดหลักของพระพุทธเจ้านะท่านเคยตรัสไว้
ครับ อือฮึ
นะฮะ
อือฮึ
ที่ว่าเป็นพระวาจาครั้งสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ก่อนที่จะสวรรคต
อือฮึ อือฮึ
ท่านบอกว่าท่านบอกว่าวยธรรมาสังขารา
อือฮึ
นะฮะอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ
อือฮึ อือฮึ
คือนะฮะสังขารทั้งหลาย
อือฮึ
มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
อือฮึ
เราก็อายุมากแล้ว
อือฮึ
นะฮะแล้วก็บอกว่าขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด
ครับ ครับ
มันก็เลยเข้าหลักเหตุการณ์ของผมสี่อย่างนี้นะเรื่องรถชนเรื่องอะไรเป็นเรื่องอุบัติเหตุไปเรื่องเข้าโรงพยาบาลก็ถือว่าอาจจะวัยละสังขารเพราะผมไปหาหมอก็บอกว่าเอออายุขนาดนี้ก็ธรรมดา
ครับครับครับ โอเคครับ
มันเกิดขึ้นได้
ครับ
ส่วนเรื่องไฟที่มันไหม้นี่นะผมจริงๆทุกปีเนี่ยนะผมจะไม่ประมาทนี่ผมจะ
ไฟไหม้
กันไฟตลอดกันไฟตลอด
แต่ปีนี้มันหลุด
ปีนี้มันหลุดฮะปีนี้มันหลุดจริงๆ
โอเค สรุปก็คือมองให้เป็นทางธรรมซะจะได้สบายใจ
ครับ
มองแบบโลกสวยๆหน่อย
ใช่ฮะ ใช่ฮะผมก็ไม่ได้โต้ตอบใคร
ก็ก็ก็บอกว่าอ่ะใช้ชีวิตอย่าประมาทนะ
ครับครับใช้ชีวิตอย่าประมาทครับ
อ่ะโอเคจบกันไปเข้าใจแล้ว
ครับ
เข้าใจแล้ว รู้ไหมครับว่าไอ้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 ความซวยสี่ครั้งใหญ่ๆที่มาเยือนในช่วงไม่ถึงสองเดือนของคุณอิสระ
ครับ ครับ
ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจอยากจะเจอตัวเป็นๆนะเนี่ย
อ๋อครับ
เป็นที่มาของวันนี้ที่เราได้เจอกันนะเนี่ย
บางท่านบางท่านนะฮะก็ตอบมาในใน
ครับ
Facebook ผมนี่แหละ
ครับ
บอกว่ามันเกี่ยวกับปีชงหรือเปล่าเขาว่างั้นนะทำไมไม่ไปแก้ไปอะไรผมก็ว่าเอ๊ะหนึ่งคำผมต้องขอขอบคุณคำแนะนำของผู้หวังดีทุกท่านนะ
ไปกันไกล ครับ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 
ผมก็ไม่ได้ประมาทหรอกไปถามแล้วก็ผมไม่เกี่ยวปีชงหรอก
อือฮึโอเค โอเค โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเบรกตรงนี้ไปนิดหนึ่ง ในช่วงหน้าขอเข้าสู่สาระสักนิดหนึ่ง
ครับ
ทราบว่าเข้ากรุงเทพวันนี้
ครับ
ในช่วงเช้าเนี่ย
ครับ
มีการประชุมระดับแกนนำของกปปส หารือกันเรื่องจะร่วมจะร่วมขึ้นเวทีปรองดองกับทางทหารเขาจะไปเสนออะไรอย่างไร
ครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าผมจะกลับมาถามนิดหนึ่งนะครับ ว่ากำหนดจุดยืนที่จะไปเสนอ
ครับ ครับครับ
กันอย่างไร
ครับครับครับ
เอาละครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังพักสักครู่ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของเผชิญหน้าวันนี้ครับ พบกับคุณอิสระสมชัยกันต่อ คุณอิสระครับ ค้างกันตรงนี้
ครับ
วันนี้เข้ากรุงเทพ เพราะตอนเช้ามีประชุมระดับแกนนำของกปปส จะกำหนดท่าทีที่จะไปเสนอบนโต๊ะปรองดองของทหารเขานะครับ
ครับ ครับ
ตกลงได้คิว ขึ้นโต๊ะปรองดองของทหารวันที่เท่าไหร่ครับ
เอาอย่างนี้นะครับที่มากรุงเทพครั้งนี้มาสองกิจกรรมนะฮะ
ครับ
อันแรกก็คือทางพรรคทางกปปสนะฮะได้ไปเป็นเจ้าภาพ
ครับ
งานทำบำเพ็ญกุศล
ครับ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวรัชกาลที่เก้า
ครับ ครับ
ซึ่งมีท่านให้ทางวังนี้ให้กำหนดมาคือวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
กปปส
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเพราะฉะนั้นกปปส
ที่ผ่านมา เมื่อวันจันทร์สิครับ
ก็เลยไป ทำบุญนะครับ
ครับ
ที่วัดที่ที่วัดพระแก้ว
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เลยคิดว่าเมื่อมาเจอแล้ว ทางท่านสุเทพก็บอกว่าได้รับหนังสือจาก ท่านพลเอกประวิตร
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นประธานปลองดองเนี่ย
อือฮึ
นะว่า อยากจะให้ทางกปปสก็เป็นหน่วยงานหนึ่ง
ครับ
ที่เกี่ยวข้อง นะครับกับเหตุการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมา
อือหือ
อยากให้ไปเสนอแนวความคิด
ครับ
เรื่องปลองดอง
ครับ
ท่านก็เสนอประเด็นมาประมาณสิบเรื่อง
สิบเรื่องทุกคนที่ถูกเชิญจะได้รับโจทย์สิบข้อเหมือนกันหมด
นะครับสิบเรื่อง ครับโจทย์สิบข้อเหมือนกันหมดเข้าใจว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด
ครับ ครับครับ
สิบข้อนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ตอนเช้านะครับ ท่านสุเทพเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ในฐานะหนึ่งเลขาธิการกปปส
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ได้แปลสภาพเป็น ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
มูลนิธิ ครับ ครับเปลี่ยนชื่ออย่างไรก็สาระเดียวกัน
นะครับ ครับก็สาระเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
อนอกจากจะประชุมเรื่องนี้แล้วนะย่อๆนิดหนึ่ง
ครับ
ก็มีการคุยเรื่อง มูลนิธินี้ไปตั้งก่อสร้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณอยู่ที่เกาะสมุย
ครับ
นะครับ เล่าถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างนี้นะ
ครับ
ที่ว่าจะเปิดรับนักศึกษา ภาคเรียนแรกก็เดือนพฤษภาคมนี้
ครับ
นะครับ ภาคเรียนแรก
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็มาคุยเรื่องได้รับหนังสือจากพลเอกประวิตรนี่นะครับ
ครับครับ
มาเสนอประเด็นว่าสิบข้อนี้ก็เลยว่าแต่ละคนนี้จะมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อว่า
ฮะ ฮะ
เมื่อถึงกำหนดนัดเข้าใจว่าจะเป็นวันที่สิบมีนาคม
สิบมีนาคมครับ
นะครับ อาจจะมีตัวแทนเข้าไปยื่นนะครับจะทำเป็น paper เข้าไปเลย
ครับ
นะครับวันนี้จึงมีการประชุมกัน แต่หลักการเราก็ยังยึดอยู่หลักการเดิมของแนวทางกปปส
ครับ
คือเสนอให้มีการปฏิรูปประเทศไทย ตั้งแต่ตอนเราเคลื่อนไหว
ครับ
ตอนนั้นมาให้มีการปฏิรูปก่อนมีการเลือกตั้ง
ครับ
มาถึงจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นโอกาส ที่ว่าเรายังยืนหยัดห้าประเด็นที่เราเสนอไว้ก็ยังยืนหยัดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะจำได้ไม่หมดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เช่นปฏิรูปการเมืองนะครับ
ครับ
ปฏิรูประบบราชการ
ครับ
ปฏิรูป ด้านสังคม
ครับ
นะครับปฏิรูปการเลือกตั้ง
ครับ
และก็ปฏิรูปตำรวจและกระบวนการยุติธรรม
ครับ
นะครับมีห้าประเด็นหลักแล้วก็
ทำให้เสร็จก่อนเลือกตั้ง
ยัง เรายังยืนหยัดว่า
ครับ
ห้าประเด็นที่เราต่อสู้นั้น
ครับ
ก็ยังยืนหยัดอยู่เพราะฉะนั้นในห้าประเด็นนี้
ครับ
นะครับแม้ว่า ทางท่านประวิตรนี้จะแตกย่อยไปเป็นสิบข้อซึ่งนอกเหนือจากนี้แต่เราก็จะเอาแนวทางห้าเรื่องนี้
เท่านั้น
เสนอเข้าไปส่วนปลีกย่อยเราอาจจะให้ความเห็นไปเพิ่มเติมได้
โอเค ครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับสิ่งที่เราจะเสนอในวันที่สิบมีนาคมนั้นนะครับจะเสนอลึกถึงขั้นจะปฏิรูปอย่างไรด้วยหรือไม่ครับ
คงจะไม่ไม่ไม่เป็นรายละเอียดขนาดนั้นแต่จะพูดเป็นแนวทาง
ครับ ครับ
นะครับเป็นแนวทางที่ว่าหนึ่งเราต้องมองถึงความเป็นไปได้ด้วย
ครับ
นะครับว่าเราเสนอไปนี้ความเป็นไปได้อย่างไรและผลจะเกิดขึ้นอย่างไร
ครับ
และผลที่ตามมานะครับจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไรแล้วก็คำนึงถึงด้านนี้นะครับ
ครับ ครับ อืมครับเรื่องปรองดองล่ะ
เรื่องปองดองนะครับ
ประเด็นปรองดองจะเสนออย่างไร
ประเด็น
ในมุมของกปปส
ประเด็นปองดองนี้ที่เราได้คุยกันนะครับว่าหนึ่ง นะครับเราคง ไม่ได้เสนอ ไม่ได้เสนอเพียงแต่ว่าจะเสนอแนวการแนวทางการปฏิรูป
ครับ
เพราะเหตุว่าหนึ่ง เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง นะครับ
ทำไมคิดว่าไม่ใช่คู่ความขัดแย้ง
เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับทางทาง รัฐบาลคนใดคนหนึ่ง
ครับ
ที่เราทำมาทั้งหมดเพราะเราเห็นความไม่ถูกต้องไม่ชอบมาพากล
ครับ ครับ
นะครับเราถึงอยากเรียกร้องให้มีการปฏิรูป
อือฮึ
นะครับไม่ใช่ว่าทำมาเพื่อจะไล่รัฐบาลนี้เราเห็นว่านะครับ เราคิดว่า เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง กับคนนั้นคนนี้โดยตรงเราคิดว่าระบอบนี้จะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเสียหายนะครับเราจึงมาเคลื่อนไหวชูประเด็นนี้ออกมา
อืม ครับ ครับ ดังนั้นดังนั้นจุดยืนสิบมีนากปปสจะไม่เสนอเรื่องปรองดองจะเสนอแค่เรื่อง ยืนหยัดปฏิรูปก่อนเลือกตั้งห้าด้าน
อ่า
เท่านั้น
ครับ
ไอ้เรื่องจะนิรโทษ
อ่าฮะ
จะอะไรอย่างไรไม่เสนอ
ไม่ไม่ไม่ครับ
โอเค
นะครับแม้ว่าจะให้เราไปจับมือกับใครเราก็ยังไม่ไปฮะ
จะปรองดองกันอย่างไร จะให้เซ็น เอ็ม โอ ยู สมควรหรือไม่ไม่พูดไม่เสนอ
ไม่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 เสนอครับยืนยันว่าไม่เสนอ
โหนี่ สุดยอดกลยุทธ์เลยอะ
อ่ะไม่ใช่ <laughs> เป็นความคิดเห็นที่เห็นร่วมกันว่า
แท็กติกก็เยี่ยมเลย
<laughs>
โอ้นี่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 เป็นไอเดียใครเนี่ย
นะครับ
คือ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 เป็นไอเดียใครวันที่สิบ
ในที่ประชุมฮะ
วันที่สิบไม่เสนอเรื่องปรองดองยืนหยัดปฏิรูปก่อนเลือกตั้งยืนหยัดปฏิรูปห้าด้านจบ
ครับ
ไม่ใช่คู่ความขัดแย้งดังนั้นไม่เสนอเรื่องปรองดอง
ครับ
เป็นกลยุทธ์ที่เห็นร่วมกัน
ได้คุยกันในในในที่ประชุมครับ
ครับ สุดยอดจริงๆ
<laughs> ขอบคุณนะขอบคุณนะ อ่า
<laughs> เอาละครับเอาละครับพอเห็นประเด็นเนี่ยนะครับ
ครับ
กลับอุบลวันไหนครับเนี่ย
อ่าคิดว่า อาจจะเป็นพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้นะฮะ
ครับจบละ
พ้นเคราะห์พ้นโศกแล้วนะฮะ
อ่าก็ขอให้มันพ้นจริงๆนะสาธุครับ
ไม่มีแล้วนะฮะ
<laughs>
เอาละครับวันนี้กราบขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณอิสระครับ
ครับครับ ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
แล้วครับ
สวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือคุณอิสระสมชัยถามกันมาเยอะหายไปไหนในช่วง ทหารสั่งปิดโรงเรียนนะฮะ ก็ได้ฟังกันไปแล้วนะฮะ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ